ด่าด่าหร้าอะไรกันดาด่ากด่ากันด no, ่าด่ากอนด่ากันด่ากอนด่าน่ากัน่านด่ากั้ด่ากันด่ากัน่ากด่ากันด่ากันด่ากั่กันด่านด่าด่ากันด่กันด่ด่ากักัากันดเา้ากัากัากา กสกอกเอาไม้เนื้อเจวาไหลแล้วให้เด็กเกที่ไหนกิเงาะกินเขาจะีอยู่เงาะปักน้าฮะช้อนสามพี่พี่ช้อนสามเด้อดูดูดูยื้อได้หรือเปล่าย้อยช้อนสาม ใส่หมวกกันน็อกก่อนไปใส่หมวกกันน็อกบอกบอกพี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยอ่าพี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกกันเลยคุพี่แชมพดเก่อนอ่ใช่ใช่อ้าอะไรอ่ะลูกเก็บฮ้อะไรกัดอะลูกไหนใช่กัดอะไรนะลูกเพนแตนตัวจัดโน่จุบจุบจุบ สาวบ้านใดโชคเลยเอาใจไอ้จิงลืมเนาะโชคใครคะไม่อยากโชคยายนะยายกลัวอย่าบึ้งร้ร้อน รถต้องพลอยไปอ่ะลูกอ๋ยใครรถต้องพลอยไปอือลุงมดเหรอลุงมดนะน่ะลุงมดลุงมดเอารถหนูไปทำไมเสียงเงียบมากเลยอ่ะออเสียงรถ ดเนี่ยรถรถรถรุลงมดอยู่นี่คะลูกเหตุรถลงมดอ่ะลงมดพอคอยทำไมออไปขังของคอยทำไมเนี่ยรถลง